มีคนถามมาว่า จะเจริญขึ้นไหม จะเสื่อมไหม ไม่เสื่อมหรอก โลกุตรธรรมก็นับวันจะเจริญเพิ่มขึ้น ถ้าอาตมาคนเดียวก็อาจจะช้า แต่มีในหลวงร.9 เป็นอีกองค์หนึ่ง ที่ได้ทรงโลกุตระ มันก็ไปกันได้ นะเพราะมันอันเดียวกัน เช่น สอนให้คนมาจน การเมือง สอนเศรษฐศาสตร์หรือเศรษฐกิจ แล้วก็พยายามประพฤติเศรษฐกิจ ให้พาให้คนรวย มันเวอร์ พาให้คนพออยู่พอกินแล้วก็ ถูกต้อง ที่ในหลวงท่านตรัสว่าเอาพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียงไม่ใช่เศรษฐกิจเว่อร์เวอร์ เพราะงั้นผู้ที่ยังเข้าใจลึกๆเข้าใจลึกซึ้งนักเศรษฐศาสตร์ยังเข้าใจไม่ได้ว่า จะทำให้คนรวย รวยทั้งประเทศ ที่หมานะครับ มีที่ไหนจะทำให้คนรวยทั้งประเทศได้ โม้ทั้งนั้นนะอเมริกามีคนจนไหม ประเทศไหนที่ว่าเจริญเจริญมีคนจนไหม มันไม่มีหรอก และคนจนจะมากกว่าคนรวย มีประเทศไหนคนรวยมากกว่าคนจน บอกมา บอกสิ พูดดังๆด้วยนะ ไม่กลัวมันผิดอ่ะมันถูกอ่ะ ใช่ไหม ที่นี้ในนัยยะที่เป็นนัยยะ ทวนกระแส ให้มาเป็นคนจน เป็นนักการเมืองจนๆเป็นนักเศรษฐศาสตร์จนๆเป็นนักสังคมศาสตร์จนๆแต่เข้าใจโลกเข้าใจอัตตาเข้าใจธรรมะ เข้าใจประโยชน์ที่เป็นไปประโยชน์แท้หิตประโยชน์เข้าใจประโยชน์จะทำให้คนเป็นอยู่สุขสงบดีสบาย เข้าใจกว้างไปจนกระทั่งระดับโลกานุกัมปายะ เข้าใจจริงๆแล้วทำอย่างนั้นจริงๆทำให้เกิดประโยชน์ทำให้เกิดอายะสาม ให้เกิดเป็นอธิปไตยให้เกิดเป็นพลังเป็นอำนาจ อธิปไตยคือพลังคืออำนาจ อำนาจให้เกิดหิตะอำนาจให้เกิดความสุขอำนาจให้เกิด ช่วยเหลือเกื้อกูล มวลมนุษย์โลกเนี่ย ขยายออกไปถึงขั้นนอกโลกด้วย ขั้นนอกประเทศขอไป ไม่ใช่นอกโลกเดี๋ยวมันจะเป็น Star Wars ไป ขั้นนอกประเทศไทยไปช่วยเขา เพราะฉะนั้นเมื่อเราเข้าใจสาระแก่นสารรู้จักแก่นสารสาระ หรือเรียกว่า อะไรอะเครื่องอาศัย เครื่องอาศัยของชีวิต ปัจจัยสี่ ของความเป็นมนุษย์ สำคัญที่สุดยิ่งกว่าทรัพย์สินเงินทองอาวุธหรือเครื่องประเทือง เครื่องอาศัยกินใช้ปัจจัยสี่เนี่ย สำคัญยิ่งกว่า ศาสนาพุทธชัดเจนมาก เพราะฉะนั้นถ้าคนไทย เข้าใจว่าอ๋อ เรามาทำพืชพันธุ์ธัญญาหารที่เป็นอาหารเป็นเครื่องอาศัย มาทำเครื่องนุ่งห่มแต่เครื่องนุ่งห่มก็ทุกวันนี้ก็ พอเพียงและง่ายแล้ว อาหารที่ต้องกินทุกวัน กินแล้วก็หมดกินแล้วก็กลายเป็นขี้กินแล้วก็กลายเป็นขี้ เป็นหนึ่งในโลกอาหารกวลิงกราหารเนี่ย มันจะเป็นเครื่องนุ่งห่มจะเป็นที่อยู่อาศัยยารักษาโรค รองทั้งนั้นกวลิงกราหารอาหารกินคำข้าวนี่เป็นหนึ่ง เรามาทำงานสร้างสิ่งเป็นหนึ่งในโลก ให้ได้มากๆให้ได้คุณภาพดีๆเลี้ยงโลกทั้งโลก คุณอย่าไปสร้างอาวุธอย่าไปสร้างสิ่งมอมเมาสิ่งประเทืองอะไรมาให้เสียเวลา เลย มาทำอันนี้เถอะ ไม่ต้องขาย ผลิตขึ้นมาแล้วไล่แจกไปทั่วโลกเลย จะอยู่รอดไหม คุณมีสิ่งนี้กินแล้วไม่มีตาย แจกเข้าไปเถอะไม่มีแลกเปลี่ยนเข้ามาคุณก็มีสิ่งกินแล้วนี่ ชีวิตคุณอยู่ได้แล้วนี่ ยารักษาโรคก็ใช้พืชพันธุ์ธัญญาหารนี่แหละเป็นยา แล้วก็ใช้พืชธัญญาหารนี่แหละเป็นอาวุธ เรียกโดยภาษาง่ายๆเท่ๆว่าอาหาราวุธ ไม่มีในคำพยัญชนะบาลีหรอก โพธิรักษ์พูด
อาราวุธ
อาหาราวุธ อาหาราวุธเนี่ย <laughs> ตลกดีเนาะ <laughs> อาตมาก็เพิ่งนึกออกเดี๋ยวนี้แล้วก็พูดเดี๋ยวนี้คุณก็คงเคยได้ยินกันเดี๋ยวนี้เหมือนกันเนาะ คนอื่นคงได้ยินวันนี้เดี๋ยวนี้เหมือนกัน
อาหาราธิปไตย
อาหาราธิปไตย <laughs> เขาท้า อาหาราธิปไตย นะ เพราะฉะนั้นชาวโลกุตระ ชาวพุทธเนี่ย นะ จึงรู้ นะ สิ่งที่เราไปเสียเวลาสร้างอาวุธสร้างเครื่องมอมเมา สิ่งมอมเมาต่างๆเลิกมา สิ่งประเทืองต่างๆเลิกมา เข้ามาสร้างสาระโดยเฉพาะเข้ามาสร้างอาหารกัน เพราะถ้าเมืองไทยคนไทยเข้าใจอันนี้มาเป็นนักกสิกรรม เป็นกสิกรแข็งขัน กระดูกสันหลังของชาติแน่นอนแน่นอนกระดูกสันหลังนี่เป็นโครงสร้าง ค้ำชีวิตไว้เลยประเทศชาติไม่มีกระดูกสันหลังเสร็จแล้วก็โอ้โห แย่เลยเนาะ กลายเป็นปลิงเลย <laughs> งูมันยังมีกระดูกเลย
ครับ
ปลิงเลยโอ้แย่เลย
อิงไว้คอยดูด
มันคอยดูดคอยเกาะคนอื่นได้หมด ตายตายตาย แต่เรานี่กระดูกสันหลังค้ำจุนโลกเลย นะ ค้ำจุนโลกนะไม่ใช่แต่ค้ำจุนแต่ประเทศ ที่พูดนี่นะดูมันเล็กๆดูมันไม่ง่ายๆดูมันไม่มีอะไรแต่จริงนะ เพราะงั้นอาตมาเคยพูดมาแล้วว่า ถ้าประเทศไทยนะ ให้ค่ากสิกร ให้เหรียญตรา ให้ตำแหน่งยศศักดิ์ แต่นั่นแหละมันก็จะหลงเหลิงกันอีก แต่ก็พยายามสอนสิอย่าไปหลงเหลิงกับคนที่เขา ถ้าเขาจะให้เกียรติให้ยศก็ตาม มันก็เป็นอะไรอันหนึ่งเท่านั้น ไม่ต้องไปหลงเหลิงแล้ว แล้วทำให้ยิ่ง ทำให้ยิ่ง ให้ทั้งมีปริมาณและมีคุณภาพที่ เจริญยิ่งยิ่ง อย่างที่อาตมาพูดไม่ใช่พูดเล่น ไล่แจกไปเลย แทนที่จะขายเอาราคาโกงราคาแพงอะไร แจกเพราะมันเหลือ ถ้าไม่แจกมันก็จะเสียเดี๋ยวนี้ โลจิสติกก็ดีมากแล้ว การขนส่งการอะไรต่ออะไรก็โอ้โหสบายแล้วเดี๋ยวมีรถไฟหัว กระสุนหัวจรวด บรรทุกส่งทางเครื่องบินส่งทางโดรนเลย ไม่เอาก็ไปโรยให้ ทิ้งมันอยู่นั่นน่ะก็มันเหลือ เหลือเฟือ มันจริงๆมันไม่รอมันไม่ คนต้องเอาเพราะว่าของไม่ใช่ของเสียของดีแล้วมันจะรู้กันไปทั่วโลกเลยอ้าว พูดเหมือนเพ้อเจ้อนะเหมือนเพ้อพก มันมีแนวทางนะไม่ใช่เพ้อพก
มันมีความเป็นไปได้ครับ
ทำไปตามลำดับฮะ
เพราะว่าไม่มีประเทศไหนที่จะเอาสัตว์
มัน คิดจะคิดอย่างเนี้ย
ครับ
เพราะงั้นถ้าเผื่อว่าผู้บริหารประเทศไทยเห็นความสำคัญในกสิกร เห็นความสำคัญของกสิกรรม พยายามพัฒนากสิกรรมของเรา ให้เจริญให้เจริญ นะเอาเถอะสิ่งอื่นอาศัยในชีวิตบ้าง อุตสาหกรรมนั้นเราไม่เก่งอยู่แล้วก็ยอมรับสิ เราก็ไม่เก่งอันนี้แต่เราเก่งอันนี้ เราก็ทำอันนี้ให้ยิ่งขึ้นเพราะว่าเป็น ของแท้อยู่ในภูมิประเทศ ของประเทศไทยไหมเป็นโซนที่โอ้โห นี่ถ้าเผื่อว่าประเทศไทยพื้นดินของประเทศไทยนี่นะ มีกสิกรรม แล้วก็มีกสิกรที่โอ้โหรักกสิกรรม นะปลูกสิ่งกินสิ่งใช้ แม้แต่ไม้ต้นไม้ใหญ่อะไรก็สร้างให้มันเป็นของอาศัย ส่งออกนอก ช่วยเหลือประเทศชาติอื่นๆที่เขาน้อยเขาด้อย เอาอันนี้เป็นตัวเด่น เอาอันนี้เป็นตัวหลัก อาตมาว่าประเทศไทยนี่จะมีค่ามากอย่าไปเห็นกับไอ้เรื่องเงินเงินทองทองธนบัตรอะไรต่ออะไรยิ่งใหญ่เลย เอาสาระสัจจะของสิ่งที่สร้าง สิ่งที่เป็นผลผลิต สิ่งที่เป็นสาระแก่นสารของมนุษยชาติ เอาอันนี้สิ ถ้าผู้บริหารประเทศเข้าใจอันนี้แล้ว รู้จัก เศรษฐกิจ นักการเมืองจะไปทำงานการเมือง ก็จะต้องรู้เรื่องเศรษฐกิจ แล้วก็จะต้องไปพัฒนาเศรษฐกิจ เศรษฐกิจที่ยิ่งใหญ่ก็คือสิ่งที่กินที่ใช้ เมืองไทยไม่ใช่เมืองที่จะต้องไปเก่งทางอุตสาหกรรม เมืองไทยเป็นเมืองที่อยู่ในภูมิประเทศที่สร้างพืชพันธุ์ธัญญาหารได้ดี น้ำแข็ง หิมะอะไรที่มันจะมาทำให้ พืชพันธุ์ธัญญาหารไม่ค่อยเจริญเท่าที่ควร ไม่มี อย่างเก่งก็แม่คะนิ่งเท่านั้นเอง หิมะไม่มี นานๆจะมีลูกเห็บ ใครเคยถูกลูกเห็บหล่นใส่หัวบ้าง <laughs> มี คนไม่เคยก็คงไม่เคย มันมีฝนแล้วมีลูกเห็บหล่นโอ้โหสนุกนะมันกล่าวเก็บหล่นใส่หัวเก็บกินด้วย <laughs> มันน้ำแข็งสดๆไว้จากท้องฟ้า น้ำแข็งสะอาด เพราะเรารู้จักทั้งภูมิประเทศรู้จักสิ่งที่เป็นอยู่รู้จักพฤติกรรม สิ่งที่เป็นองค์ประกอบของทุกอย่างเลย ที่เรามีอยู่แล้วก็ทำมันนั้นให้มันเจริญ และมันสำคัญของชีวิตด้วยนะ มันสำคัญที่สุดแล้วอาหารคือคำข้าวเนี่ย ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว ว่าเราพัฒนาอันนี้ ผู้บริหารทั้งหลายฟังดีๆเถอะ ส่งเสริมอันนี้เถอะเป็นเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องมาเสียเวลาเสียทุนรอนเสียการแรงงานความรู้ความสามารถไปกับมันนั้นเลิกมาทั้งที่แก่นสารคืออาหาร สร้างอาหารให้ยิ่งใหญ่ พืชพันธุ์ธัญญาหารโดยพืชเฉพาะพืชพันธุ์ธัญญาหารอาตมาไม่ได้เน้นประมงไม่ได้เน้นปศุสัตว์ ก็เอาเถอะ มันก็จะติ่งๆกันไปด้วย จะไปเอียงว่าโอ้ยไม่ช่วยทางพวกเขาประมงบ้างไม่ช่วยทางปศุสัตว์บ้างเขาก็เป็นอาหารนะ ก็ช่วยบ้าง แต่เอานี่เป็นเอก ประมงหรือปศุสัตว์เป็นรอง เพราะมันเกี่ยวกับสัตว์ และมันมีเรื่องลึกซึ้งอจินไตยคือมันมีกรรมวิบาก เราอย่าไป ถ้าเราไม่ไปสร้างกรรมวิบากกับสัตว์อีกแล้วก็ทำแต่พืชนี่ขนาดพืชนี่ยังพยายามมีว่ามันก็มีทำให้สัตว์ตายเหมือนกันละว่า ก็มันทำได้ ดีกว่านี้มีอีกไหมล่ะ
ครับ
จะไปทำอะไร
ครับผม
พูดจนกระทั่งมันมีที่จะดีกว่านี้แล้ว
มีหนังสือใหม่ฝากประชาสัมพันธ์
อะ โอ้หนังสือใหม่เอี่ยมเจ้าข้าเอ้ยร้อนร้อนโอ้โหร้อนมือเลย อัฏฐาริยสัจจายุเป็นหนังสือเล่มได้ยังไงเนี่ยเอาอะไรมาใส่
รูปภาพ
บวชมา45 ปีมีอะไรบวชอะไรอะไร ช่างเก็บมาลง รักศาสนารักอะไรโอ้ ฮะ อ้าว
รวบรวม
เจ้าข้าเอ้ยใหม่ๆเอี่ยมๆหนังสืออัฏฐาริยสัจจายุออกแล้ว ใครอยากได้ขอมาใครมาเอาเองเลยก็ยิ่งดีได้ไว เอาเองยิ่งได้ไว นะใครอยู่ใกล้ที่ไหนบวรไหนใกล้ไปนั่น แต่ส่งไปทั่วทุกบวรได้ยังไง อ้าวพวกเราก็อย่างนี้แหละถ้าเผื่อว่าเห็นความ สำคัญเราได้อ่านหนังสือนี่แหละจะประเทืองปัญญา จะรู้จักอะไรอะไรดีขึ้นได้ก็สรรหาเอา ถ้าใครที่ไม่เข้าใจว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรเอาแล้วไป เขาเห็นว่ามีประโยชน์เขาไปเอาหนังสือที่มันโอ้จะรวยเงินรวยทองจะรวยทรัพย์สินจะทำมาค้าได้อะไรได้เขาก็ว่ากันไปเห็นความสำคัญในความสำคัญต่างๆอ้าวสำหรับวันนี้อาตมาพูดเรื่อยไปเวลามันก็ไปเรื่อยอ้าวสรุป
ครับ <chuckles>